หนูก็เป็นคนที่แบบเป็นเหมือนคนอายุเยอะแหละก็อาจจะเป็นงี่เง่ากับเด็กเจนตีหน่อย ประมาณนั้นครับผมก็ หนูก็ที่
แต่สิ่งที่เราโพสต์เราให้เขาง้อเรา
ไม่ไม่ใช่คนละคนละเพชรจ้าหรือเปล่า ไปดูอะไรมาเป็นตีตายบ้า
แต่ว่า ทำไมมันเกิดจากสาเหตุอะไรคะ
อ่า สาเหตุนี่เหรอสาเหตุจริงๆก็คือเรารู้สึกเราเราเราติดแฟน แล้วพอเขากลับบ้านไปหาแม่แล้วก็แบบว่าทำไมทำไมไม่คุยกับเราเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ไปเงี่ยวเขาว่าอะไรอย่างเงี้ย
เป็นไงบ้างพอเจอสถานการณ์อย่างนี้เราต้องยังไงบ้าง
ตอนนั้นเราแบบ อารมณ์อารมณ์ไปเลย
ไปก็อยากเลิกกันด้วย
ใช่แต่ว่าพอไปคุยกับที่บ้านแล้ว เริ่มปรับความเข้าใจก็ กลับมา
ใครที่เล่าขนาดความไม่ฟัง ความความไม่ฟัง
เขาถามว่าผีงี่เง่าแค่ไหน
เยอะเยอะ ไม่ได้ดีขึ้นแล้วค่ะเราพยายาม
แต่ตอนนั้นเราไปไปก็ยังว่าไม่เอาแล้ว
ไม่
ถ้าไม่ใจอ่อน
ตอนนั้นเหมือนเราเยอะแล้วเรา
เขาตั้งเขาตั้งเขาอีก
หนูก็ไปจำเดือนมาเขาเรียกไง นางก็มาเหมือนกันต่างคนต่างประจำเดือนมาแล้วเรียกใส่กัน
แล้วหลังจากนี้เป็นยังไงต่อไปถ้าเกิดมีความเงี่ยวอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หนูว่าหนูว่าคุยกันเพราะว่าจริงๆแล้วหนูคุยกับพี่ชายเขาพี่ชายเขาพี่ลาเนี่ยคือแก่กว่าหนูปีนึง แล้วเราคุยกันแบบ แบบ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 ผู้ใหญ่ พี่ลาก็บอกว่าถ้ามีอะไรอย่าไปอย่าไปพูดลงโซเชียล อะไรอย่างเงี้ยคือเข้าใจเข้าใจนี้แหละเข้าใจนี้ก็ ก็ก็รับปากกับกับพี่ลาทั้งไปยิ้มรับจากพี่ชายและหนูก็รับปากกับผู้ปกครองเขาเหมือนกันเพราะว่าเออถ้ามีอะไรก็คุยกัน
ในช่วงวัยมันมีผลไหมครับ
ไอ้สำหรับหนูเนี่ยไม่มีต้องถามเขา
ไม่ไม่มีเลย
ยังไงบ้างยังไงบ้าง
ไม่ต่างเลย
ไม่ไปไม่ต่าง
ไม่มีพูดเลยลูกทำไมเขาเป็นไงเราหน้าสื่อเราพูดได้เลยว่าเขาเป็นยังไง
คืออายุไม่เกี่ยวนะคะรู้สึกว่าอยู่ด้วยกัน
หนูงองแงงมากกว่า
ใช่
เอาจริงๆหนูเหมือนเหมือนหนูงองแงง
เออ
แล้วพอเขาจริงจังก็จริงจัง
เออแล้วข้างหน้าเรามีแบบเส้นตายหรือเส้นลายถ้าเกิดเขายังมี
มีมีคุยกันแล้วค่ะว่าจะเป็นครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองอ่ะครั้งที่สามพอนะ
รู้สึกว่าเขาติดเรามากเขาติดแฟน
ช่วงนี้หนูว่าติดเขาแทนแล้ว
ทำไมอะทำไมอะ
รักเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่เขารู้สึกไงหลายคนค่อนข้างที่จะเชียร์ความรักของเราแบบว่า
ก็ขอบคุณละกันขอบคุณสำหรับทุกคนที่เชียร์ ครั้งนี้คือหนูก็อยากให้เป็นรักครั้งสุดท้ายเนาะ ก็มีอะไรก็บอกแหละว่าท่านไม่พอใจหนูก็ค่อยบอกแล้วกันว่าคนแก่ก็จะปรับให้ เพราะว่าหนูรู้สึกว่า คือเขาเรียกอะไรอ่ะขบวนสุดท้ายแล้ว ถ้าถ้าไม่สมหวังครั้งนี้ก็ ก็ไปอย่างอื่นแล้วนะจะบอกให้นะ
อ่า
อ่า
พี่ยังไงพี่โกมองไปขนาดไหนมองไปว่าแต่งงาน
อุ้ยให้น้องเรียนจบก่อนน้องยังเรียนอยู่ครับน้องยังเรียนอยู่น้องยี่สิบเอ็ดแล้วก็ยังอยู่ปีที่หนึ่งอยากให้น้องโฟกัสเรื่องเรียนก่อนเลยอันดับแรกคือเรื่องแต่งเรื่องอะไรเนี่ย ยังไม่ยังยังหนูขึ้นหนูหนูพร้อมอยู่แล้ว หนูคือหนูรู้สึกว่าหนูพร้อมที่จะมีครอบครัวแต่ว่า ต้องให้น้องพร้อมก่อนน้องก่อน
แต่ว่าพี่โก้เราก็แจ้งให้น้องทราบว่าพี่มาจาก
ตั้งแต่วันแรกเลยถาม
แจ้งให้ทราบไปไม่น่าฟังที่เวลาน้องมาจีบเราแจ้งเราว่า
พี่นะตอนแรกหนูปฏิเสธ
แล้ว แล้วที่ใจอ่อนลูก
ก็ ตอนแรกเราไม่ไม่ไม่เขาคุยเพราะว่าคบของเขากับคบของหนูไม่เหมือนกันแต่ตอนแรกเราอยากคุย
คือ คือเด็กสมัยเนี้ยคนคุยกับคนคบไม่เหมือนกัน คนของเราเนี่ยคือคนคบก็คือคุยถูกป่ะรุ่นเราอ่ะคบก็คือคุยกันแต่เด็กรุ่นนี้คือคุยกูคุยกี่คนก็ได้คบคือคบคนเดียว ขอคบกันไหมไม่เอาไม่คบอ้าว อะไรวะ
อ่า
อันนี้เราสกินเรา
อะไรอย่างเงี้ย
skinship หรือว่าเราหึงมาหรือว่าด้วยความที่น้องแบบว่าปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่หนูหนูหนู ถามว่าคนเรามีแฟนก็ต้องห่วงแฟนอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าเราก็ต้องเปิดอีกอิสระคือเราคุยกันแล้วว่า เด็กเจนเนี้ยถูกป่ะเขาก็อยากแต่งตัวเมื่อก่อนเนี่ย
อ่าตอนแรกมีมี
แฟนจะมาแต่งตัวนี้ไม่ได้เลยนะ
มีทะเลาะกันเรื่องแต่งตัวอยู่
อันนี้ เออหนูแบบเบาหนูละหนูลดมาโอเคไม่เป็นไรโอเคโอเคโอเค โอเครู้สึกว่าเอ้ยเด็กเจนนี้มันก็ต้องแต่งตัวต้องห่วงสวยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพี่โก้ต้องปรับตัวไงให้เข้ากับเขา
ไม่ต้องปรับก็ทำตัวให้เด็ก
เดี๋ยวเรา
มาหนูทำไม
ตอนนี้ดูอายุเท่าไหร่ตอนนี้ดูอายุเท่าไหร่ตอนนี้เรา
อะไรนะ หนูยี่สิบหกเอง
ที่บ้านเราแม่เราว่ายังไง
หนูพาเขาไปหาแม่ครับแล้วหนูก็ไปหาแม่เขา
ทางบ้านทางบ้านเรา
จริงๆบ้านเราเนี่ยนะแม่บอกเลยว่าไม่ว่าหนูรักใครแม่ก็รักด้วย เพราะสุดท้ายแล้วแม่เคยพูดหนูว่าเดี๋ยวแม่ก็ตาย คนที่อยู่กับหนูต้องเป็นคนเลือกเอง
ทางครอบครัวหนูรักรักมาก
เขาไม่ได้กังวลเพราะว่าวันที่เคยแบบว่าทางการควบคุมแล้วแม่เราก็โอเคเลย
แม่รักมากเลย
ยายยายขนาดไปไปบนหลวงพ่อโสธรอ่ะ
ว่า
ยายรู้ว่าไอ้ปิ๊นบอกเลิกหนูยายไปบนหลวงพ่อโสธรบอกว่าให้กลับมาดีดีดีกัน ยาย
ยายเขา
เป็นยายเขาสิ
ไม่ร้องเพลงฟังไม่รู้
อ่าใช่แล้วขอบคุณแขกผู้มีเกียรติที่ร่วมงานเรา
เออขอบคุณนะอะไรเนี่ย
ไม่ดอกไม้
ไปขอบคุณเลย